ผลที่ตรงกลางเนาะ แล้วก็ จะได้คำตอบเองแหละครับ แล้วก็เปิดกระเป๋าตังค์ดูก็จบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ กลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับกับรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับในการที่จะแนะนำนำเสนอบอกต่อข่าวสารในวงการรถยนต์และรถ มือสองสภาพดีๆนะครับให้ท่านที่กำลังมองหารถอยู่เนี่ย ได้เจอรถที่ถูกใจได้เร็วขึ้นนะครับผมอ้าววันนี้ <coughs> อ้อก่อนจะไป เนื้อหากันเรามา กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับ ช่องทางของเราเอาไว้ด้วยนะครับรถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำทุกวันแน่นอนนะครับและ กับรถที่ท่านได้เห็นในวันนี้นะครับกับ สภาพที่เรียกว่าน่าสนใจจริงๆนะครับดูดิครับ แบบรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับสะอาดดูดีเรียบร้อยมากเลยนะครับเรียบร้อยมากๆนะจะหารถสภาพดีๆสักคันนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับราคาก็แต่ละคันนี่ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่า ไม่มีเงินเท่าไหร่ก็ ซื้อไม่ ซื้อไม่หมดนะครับมันมีแต่รถดีๆออกมาจริงๆนะเนี่ยคันนี้เนี่ยนะรอบคันเลยก็ดูว่าเรียบร้อยสะอาดรถนี่หลักๆเบสิกเราก็ต้องดูที่มันเรียบร้อยสะอาดมันเริ่มมาจากถูกใจก่อนแล้วครับนะฮะเรียบร้อย สะอาด <coughs> แล้วเราก็มาดูเรื่องสีภายนอกดูตะเข็บรถเปิดฝากระโปรงดูสิโครงรถมียับมีบู้ไหมป้ายเพลทที่ติดรถเนี่ยมันมีหักมีงอไหมถ้ามีแสดงว่าเคยบึ้มมานะอ่าลองเปิดประตูหน้าประตูหลังดูดิครับดูเสา A เสา B เสา C ก็คานรถนั่นแหละอ่ามีรอยอะไรแปลกๆที่มันรู้สึกพิสดารผิดแปลกไปจากควรจะเป็นไหมนั่นก็แสดงว่ามันมีปัญหามานะฮะ อ่าลองดูสีดูสิสีเรียบสีเสมอกันไหม